ขับไปแล้วเรียบร้อยดับเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะ จะล็อกคอก็ได้ไม่ล็อกก็ได้ตอนนี้มีการขโมยแล้ว ถ้านิดๆหน่อยๆแป๊บเดียวก็ไม่ต้องล็อกคอ หรือจะให้ชัวร์ก็ล็อกคอไว้นะเป็นปกตินะครับ เพราะตรงนี้การล็อกคอเนี่ยนะครับ มันจะช่วยปิดบังหน้าชัตเตอร์ไว้แบบนี้เนาะอ่ะอย่างน้อยๆก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรากดปุ่มล็อกที่รีโมทครับ จะเห็นว่าเวลาเรากดล็อกที่รีโมทนะครับ กดไปแล้วเนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้ที่มันขึ้นมาแวบนะฮะได้ยินเนาะแล้วก็อ่ะได้เห็นตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็คือเรากดไปปุ๊บเราจะเห็นว่ามีไฟแวบขึ้นมา แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยปิ๊บขึ้นมานะดังมาปุ๊บแบบนี้ ก็ถ้าเรามองดูอาการรถเราจะรู้ว่าแบบนี้คือการล็อกแบบมีเสียงนั่นเองนะครับ กดล็อกไปปุ๊บมีไฟพร้อมมีเสียงปิ๊บขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเอ๊ะฉันลืมนะ รถฉันล็อกไว้แบบไหน ลองดูตรงนี้ฮะลองดูใกล้ๆตรงนี้ ตรงนี้เราล็อกนะครับ ทางด้านมุมบนซ้ายมือสุดเป็นรูปล็อก ตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นรูปลำโพงนะลำโพงที่ไม่มีขีด ไม่มีอะไรห้ามไว้ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ของการเข้าโหมดแบบมีเสียงนั่นเองนะครับ มองถัดไปทางด้านขวามือบนนะอ่ะมีฐานนะครับฐานระดับฐานเต็มเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้มีถัดลงมาด้านล่างนะครับ เป็นเสาอากาศมีขีดสามขีดก็คือเราอยู่ใกล้กับตัวรถนั่นเองนะครับ พอห่างออกไปเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ก็จะลดระดับลงนะครับ สัญญาณของเขานะครับ แจ้งกันไว้ก่อนว่าตรงนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมตรในทางโล่งนะครับ ก็ถ้ามี ตึกหรือมีอะไรขวางก็จะลดลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับคันนะครับ
และที่สำคัญ
กันขโมยของ AutoRoute เนี่ยมันมีตรงนี้ฮะไฟกระพริบบอกสถานะการล็อกนี่ ชัตเตอร์ก็ปิด ไฟก็มีตรงนี้ติดกระพริบบอกสถานะว่าตอนนี้กันขโมยทำไมทำงานอยู่นะครับอ่ะเราล็อกแบบเมื่อกี้คือล็อกมีเสียงถูกไหมเข้าไปนะครับ เดินไปรับอาหารไปส่งของนะครับ มีใครมาขยับ มีใครมาเขยื้อนนะครับ โดนรถเนี่ยรถมันร้องเตือนก่อน และที่สำคัญตรงนี้เนี่ยที่รีโมทเนี่ยมันทำไมโหร้องด้วยเมื่อกี้สั่นมันนี่สั่นอยู่นะครับ สั่นค่อนข้างแรงพอใช้ได้เลย อยู่ในกระเป๋าคาดอก อยู่ในกระเป๋ากางเกงจะรู้เลยว่า เอ๊ะ ตอนนี้ มีอะไรเกิดขึ้นกับรถแล้ว เพราะว่ามันแจ้งเตือนจากรถนี่กลับมาที่รีโมทตัวนี้ ระยะสัญญาณในอย่างที่บอกก็คือประมาณ สี่ร้อย เมตรในทางโล่งเดินไปไกลๆเนี่ยไม่ต้องห่วงรถมากนะครับ แจ้งเตือนมาตรงนี้ได้ อันนี้คือลักษณะของคนที่มานะครับ เอ๊ะ มีไฟอะไรวะ เป็นโจรก็มันอาจจะลองขยับเขยื้อนดูนะครับ โดนอีกทีนึงนะ test ขอ test หน่อย อ่า test แล้วเตือนแล้ว ถ้าเป็นในลักษณะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นการขยับอย่างต่อเนื่องนะครับ
คนที่มาขยับรถเรา
เมื่อเตือนแล้วนะครับ มีการร้องเตือนแล้ว มีการขยับต่อเนื่องเนี่ยรถจะร้องยาวเลย แล้วก็แจ้งเตือนมาที่รีโมทเป็นสีเหลืองแบบนี้ เสียงดังลั่นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นโจรมาขยับรถเราหวังที่จะมายกรถเราจริงๆเนี่ยตอนนี้หนีกระเจิงไปแล้ว เราออกมาดูครับแบบนี้ฮะ
ดูรถนะครับเวลาที่
ดูแล้วไม่ใช่โจรที่ไหนกดปุ่มล็อกเสียงจะหยุดลงแบบในคลิปเลยครับ
ตัวนี้รีโมทมันแจ้งเตือนมาแล้วมันเป็นสีเหลืองแบบเมื่อสักครู่ เราเองได้ยินเสียงรถร้องเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นว่าร้องยาวๆแบบนี้นะรถเพิ่งออกแล้วรถยอดฮิตแบบนี้นะครับที่ออกมาดูหน่อยชะโงกหัวมาดูอ้าวอ้าวนี่พวกเดียวกันนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเราอยู่ไกลๆแล้วก็กดปุ่มล็อกปุ๊บเสียงจะหยุดนะฮะเสียงจะหยุดแต่ดูตรงนี้มีอะไร ไฟกระพริบตรงนี้ยังกระพริบอยู่เลยนั่นหมายถึงตัวนี้การขโมยยังทำงานอยู่ใช่ไหมเราจะเห็นว่าไฟกระพริบตรงนี้นะครับดูตรงนี้เนาะไฟกระพริบตรงนี้มันกระพริบถี่ๆถี่ขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นแล้วเวลาที่เรามาที่รถเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยมันห่างจากรถไปไกลแล้วมันไม่เตือนมาที่รีโมทเนี่ยเพราะว่ามันส่งสัญญาณไม่ถึงเนี่ย เอ๊ะกลับมาที่รถอ่ะถ้าตัวไฟกระพริบมันกระพริบถี่ๆแบบนี้ ให้รู้ได้ทันทีว่าทำไม รถเราเนี่ยมีคนมาขยับมาโดนอย่างต่อเนื่องจนรถมันร้องแหกปากลั่นยางนั่นเองถ้าเราติดอุปกรณ์ติดนู่นนี่นั่นเยอะๆเนี่ยนะครับอาจจะวนดูรอบรถก่อนก็ได้บางครั้งบางคราวไปในจุดที่เขาไม่อยากให้เราส่งเสียงร้องอย่างเช่นที่ไหนหน่วยงานราชการเนาะไปส่งของเข้าไปจอดในโรงพยาบาลนะครับเมื่อกี้ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราล็อกอยู่แล้วเป็นรูปลำโพงแบบไม่มีขีดแบบนี้คือล็อกแบบมีเสียงถ้าเราจะล็อกแบบปิดเสียงทำยังไงเรากดปุ่มล็อกซ้ำไปอีกหนึ่งทีครับ ผมให้ดูที่สังเกตตัวที่หน้าจอเรือนไมล์ด้วยนะครับแล้วก็ดูที่หน้าจอตัวรีโมทด้วยกดไปหนึ่งทีครับ สังเกตนะครับ ที่ตัวรีโมทเนี่ยหน้าจอตอนนี้เปลี่ยนแล้วจากรูปลำโพงตัวนี้เป็นธรรมดากลายเป็นรูปลำโพงที่มีขีดห้ามส่งเสียงเอาไว้นะแล้วเมื่อสักครู่อ่าแล้วเมื่อสักครู่นะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่กดไปเนี่ยมันมีแค่ไฟเลี้ยวนี้สว่างแวบขึ้นมา ไม่เหมือนกับตอนแรกที่ล็อกมีเสียงเนาะล็อกมีเสียงเนี่ยกดมันมีไฟแวบพร้อมมีเสียงปี๊บแต่เมื่อกี้มันจะแวบอย่างเดียวไม่มีเสียงเพราะฉะนั้นบางทีนะครับเรากดเนี่ยเราไม่อยากดูที่รีโมทนะฮะเราก็เก็บก็กดไปปุ๊บเนี่ยเราดูอาการที่ตัวรถขึ้นมาแต่ไฟแวบแบบนี้แสดงว่าล็อกแบบเงียบนั่นเองล็อกมันดียังไงล่ะเวลาใครที่มาโดนรถเรานะครับ
ล็อกแบบเงียบ
เนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้ร้องที่รถนะพอร้องที่รถจะดังกว่านี้ เห็นว่าร้องนี่คือร้องที่รีโมทนะแล้วสั่นด้วยอ่า สีเขียวๆแบบนี้เวลารถร้องถ้าเราล็อกแบบมีเสียง ก็ร้องไป ล็อกแบบเงียบรถไม่ร้องเตือนมาที่รีโมทแบบนี้สีเขียวนี่ไม่ต้องไปกดอะไรนะเดี๋ยวสักพักอ่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งสักพักเดียวเขาหยุดเองนะครับที่ตัวนี้ก็หยุดเองละฮะลองดูต่อถ้าเผื่อว่ามีใครมาขยับนะครับ
นะครับ
ตรงนี้นะฮะโดนรถรถไม่ร้องอ่าเป็นสีเขียวเนาะ อ่าถ้าขยับต่อเนื่องหน่อย เสียงเปลี่ยนนะเสียงเปลี่ยน นี่ ดังแบบนี้ดังต้องแหน่งต้องแหน่งต้องแหน่งนะครับ สีเขียวกับสีเหลืองเสียงร้องต่างกัน สีเหลืองแบบนี้อย่างที่บอกครับ ไม่รบกวนชาวบ้าน เพราะว่าเราล็อกเงียบไว้ เตือนมาที่รีโมทสั่นด้วย ออกมาดู ดูแล้วปลอดภัยดี กดปุ่มล็อกแบบนี้ฮะ หยุดนะฮะ หยุดไม่มีการกระพริบต่อ แต่ การขโมยไม่ได้หยุดยังทำงานอยู่เหมือนเดิม ตรงนี้ถึงแม้เราจะล็อกแบบปิดเสียงเอาไว้อ่ะ ปิดเสียงเอาไว้ ตรงนี้โดนรถรถไม่ร้องก็จริงนะ ไฟกระพริบแบบนี้เนี่ยนะครับ โจรเห็นแบบนี้มันจะยังอยากยุ่งกับรถเราไหมเนี่ยมีไฟไว้ก่อนโจรมันคิดแล้วอยากทำกับรถเราหรือเปล่า อยากขโมยไหมหรือว่าขโมยรถที่อยู่ถัดไปที่ไม่มีไฟแบบนี้ดีกว่า ตรงเนี้ยหลายๆคนมองว่ามันมีตัวเนี้ย กั้นเอาไว้นะครับ แต่โจรจริงๆเนี่ย มันมีวิธี มันจะมีกุญแจแบบนี้ที่มีตูดที่เป็นแม่เหล็กเหมือนกับรถเรานะครับ หรือบางครั้งบางคราวมันก็มีเหล็กแหลมแล้วมันก็เพราะเหล็กตัวนี้มันบางมาก มันอาจจะทิ่มไปเลย ให้มันพังไปเลยทีเดียวนะครับ หรือถ้ามันฉลาดนิดนึง ถ้ามันมีอุปกรณ์มากหน่อยนะครับ มันก็จะ มีตัวเปิดนะครับ ค่อยๆเขี่ยขึ้นมาก็ได้อ่าดูสิ ตรงนี้เราจะพยายาม เลียนแบบโจรนะปึ๊บ เปิดขึ้นมาแล้ว พอมันเปิดได้ปุ๊บนะครับอ่ามันต้องการจะแทงเบ้ากุญแจ มันจะต้องการแทงเบ้ากุญแจเรา มันก็จะพยายามชึบชึบชึบมันอาจจะดูลาดเราจูสักพักหนึ่ง แต่อย่างที่บอกนะ เห็นไฟแบบนี้เนี่ย โจรมันต้องเปลี่ยนใจแน่นอน เพราะรถคันนี้เป็นยังไง พอเราแทงเบ้า นี่ล็อกเงียบอยู่นะ ล็อกเงียบอยู่ ปุ๊บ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  แทงเบ้านะ เดี๋ยวคอยดู แทงเบ้ากุญแจ ปั๊บเข้าไปอ่ะ
ยังจำกันได้นะครับว่าเมื่อกี้เราอยู่ในโหมดล็อกเงียบอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะล็อกแบบเงียบหรือล็อกแบบมีเสียงเนี่ยเมื่อโดนแทงเบ้าเข้าไปแล้วนะครับ ก็รถจะร้องลั่นขึ้นมาทันทีแล้วสังเกตไหมครับ ตรงนี้สตาร์ทด้วยมือไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันตัดระบบไฟไปแล้วเรียบร้อยแล้วแจ้งเตือนมาที่รีโมทเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ตรงนี้รถสตาร์ทไม่ได้นะครับ ระบบไฟได้ถูกตัดไปแล้วเรียบร้อยครับ จากตรงนี้สตาร์ทด้วยมือไม่ได้แล้วยังสตาร์ทด้วยเท้าไม่ติดด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ก่อนนี่สตาร์ทกระทืบเข้าไปปาบเข้าไปนี่ทำแบบนี้ยังไงก็ไม่ติดครับเนี่ยเราต้องทำแบบนี้เมื่อรถร้องเป็นสีแดงเราต้องกดปุ่มคลายล็อกที่รีโมทแบบนี้ครับ ตัว
คลายล็อก
รถจะมีไฟคืนกลับมาตามคลิปแบบนี้เลยครับรถเราปลอดภัยนะครับ
ไฟจะคืนขึ้นหรือกลับมาที่ตัวรถ กลับมาสตาร์ท ดังนั้นแล้วนะครับสำคัญที่สุดถ้าหน้าจอเป็นสีแดงแบบเมื่อสักครู่นะครับเป็นสีแดงนี่คือร้ายแรงสุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่รถก่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้ได้ยินเสียงร้องปุ๊บควักรีโมทขึ้นมาดูอุ้ยเป็นสีแดงรถโดนแทงเบ้ากุญแจ วิ่งมาที่รถถึงรถแล้วกดคลายล็อก ตัวนี้เอาตัวนี้ ตัวนี้เราเอากุญแจขึ้นมานะครับ เพราะว่าเรานอกจากล็อกและคลายล็อกแล้วเนี่ยตรงนี้เรามีฟังก์ชันก็คือ Start Remote ได้ Start Remote อยู่ตรงนี้ที่เป็น ตัวสายฟ้าอ่ะตัวสายฟ้าวิธีการกดนะครับสำหรับ two way นะครับพลิกมาแบบนี้ปึ๊บกด หนึ่ง กดสอง กดครั้งแรกให้ไฟเลี้ยวมันติดก่อน แล้วกดที่สองตาม อย่าช้าไปอย่าเร็วเกินไป อันนี้เราไม่ได้ใช้กุญแจ อ่า ขี่ได้ยาวๆนะครับ รถไม่ดับ เวลาเราจะดับ เราใช้กุญแจดับไม่ได้นะ เพราะว่าเราสตาร์ทรีโมทเนี่ย มันจะข้ามเบ้ากุญแจไปแล้ว เนี่ยไม่ดับนะ อ่า เอาดับด้วยปุ่มคลายล็อกครับ ลูกกุญแจเปิดตัวนี้ เป็นการดับเครื่องยนต์ เตือนไว้ก่อนนะครับ สตาร์ทรีโมทเป็นประจำนั้นไม่ดีต่อแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ สตาร์ทบ่อยๆ แบตมอเตอร์ไซค์เราจะหมดไวนะครับ อ่า ปุ่มตรงกลางครับ มาดูตรงนี้นะฮะ ปุ่มตรงกลางเป็นรูปกระดิ่งนะครับ ปุ่มตรงนี้มีไว้ทำไมนะครับ กดแล้วไว้ใช้สำหรับค้นหารถนะครับ กดดูปุ๊บ นี่เสียงจะร้องเลย มีไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบนี้ หารถไม่เจอเนี่ยกด เจอปุ๊บนะครับ กดซ้ำเพื่อให้เขาหยุด มีด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังซิได้ไหม กดแล้วเป็นยังไง กดดู หารถไม่เจอนะครับ อยู่ในลานจอดเจอแล้ว มีเสียงพร้อมส่งแสง เจอคนมาด้อมด้อมมองมองอยากไล่ก็ใช้กดไล่ก็ได้ กดเรียกก็ได้ในปุ่มเดียวตรงนี้นะ แล้วปุ่มสุดท้ายปุ่มตรงนี้ ปุ่มนี้ต้องมองดูแบบนี้ฮะ มองดู แบบนี้ก็คือเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้าย ซึ่งมอเตอร์ไซค์เราไม่มีฮะ ไม่มีฟังก์ชัน ได้แค่ในการเปิดปุ๊บ แล้วเปิดไฟหน้าจอ ตอนกลางคืนจะเห็นว่าเราล็อกหรือยัง หรืออยู่ในโหมดไหนก็ใช้ตรงนี้เปิดไฟหน้าจอได้นะครับ
ติดตั้งโดยใช้สายไฟแบบปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะ
โอเค เดี๋ยวลากันไปด้วย ตัวนี้ Start Remote แบบนี้ดีกว่า สุดยอดเลยนะครับ เจ๋วๆเลย